เอ้ยเป็นไรแล้ว ทำไรเอก มาเลี้ยงแพะหรือมาเฝ้าแพะ โห คนเลี้ยงแพะเยอะให้บ้านเนี้ย อืม แล้วฝูงหนูแล้วคนเลี้ยงกี่คนนะ เอ้ยฝูงหนูคนเลี้ยงกี่คนนะ คนเดียว วันนี้พามาดูบรรยากาศการเลี้ยงแพะนะคะ ส่วนเรื่องความรู้ต่างๆเกี่ยวกับแพะ เชื่อว่า ใน YouTube คงมีเยอะแล้วล่ะค่ะ ไม่พูดถึงกันดีกว่า มาดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเด็กๆค่ะ ที่เลี้ยงปลูกฝังให้เขา ชอบการเลี้ยงแพะ อันนี้ลูกชายนะคะ คนโต คนนู้นคนเล็กอยู่ฝั่งนู้น เขาก็จะเลี้ยงอยู่ตรงนี้ มีสองฝูงนะคะตรงนี้ เรื่องสายพันธุ์นั้นเราไม่ท่องแท้นะคะ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร รู้แต่ว่าเป็นลูกผสมแองโก เลี้ยงง่ายโตไวขายง่าย ก็เพียงพอแล้วค่ะ เอ้ย เอ้ย หมานี้ <laughs> ทำมืนทำมืน ดูหน้าคนเลี้ยงแพะ ดูหน้าดิ โอ้ มองไม่เห็น มันจะเข้าตะคอกตะพืดเลยอะต้องไล่กันนะกลับมา ฮะ ไอ้คนนู้นไอ้คนนู้นบนไหลอะ เอาปล่อยให้มันเลี้ยงตัวเอง ไม่ต้องไปกันมากหรอก ที่กว้างๆขนาดนี้ไม่ต้องไปกันมากหรอก หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มารวมกลุ่มกันเลี้ยงแพะ ไงเลี้ยงแพะร้อนปะ
ร้อนสุดๆโอ้โหแดดประเทศไทยมันไม่ได้เรื่อง
ร้อนสุดๆแดดประเทศไทยไม่ได้เรื่องโอ้ยพูดยังไงพูดไม่พอเลยวะ
ร้อนจัด
ไปอยู่ประเทศนอกไปละ
ประเทศนอกก็หนาวเกิน
เออโหจะได้มีโอกาสไปหรือเปล่าพูดเข้า
อยู่ไหน เลย โอ้ช้าไม่ได้แดด
อย่าเอาแต่จ้องกระโดดจับเลยให้ไปไว แพะตัวนิดเดียวโหโง่พอแพะไม่ได้เรื่องโหหน่อยแล้ว
พอแล้วไม่ต้องไปไล่มัน ไล่เดิน
จ้องอยู่นั่นแหละ จะทำอะไรก็ทำสักทีดิ จ้องนานแท้ เมื่อคืนก็ทั้งคืนเลยนะเรานะไอ้คุณ ลมฝนมาแล้ว นี่นะ ถ้าฝนตกลงเม็ดเพียงนิดเดียวนะ แพะวิ่งกลับคอกปื๊ดเดียวละทึ่งเลย วิ่งไปยังไวเลยแหละ แพะกำลังกินเพลินๆกินดีๆเลย ฝนก็ทำท่าจะตกมาอีกแล้ว อืม สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะเนี่ย สู้กันไม่ยอมแพ้เลย ต่างคนต่างไม่ยอมเอาสิ เล่นกัน อ่าแล้วฝนมาแล้วค่ะเนี้ย วิ่งกูกลับบ้านกันแลบเลย ไปนู้นแล้วโอ๊ย มาถึงคอกยังไวภายในเวลาไม่ถึงห้านาที ไวมาก แพะกลัวฝน ไม่ชอบเลยเรื่องฝนเนี่ยถ้าฝนมาแล้ววิ่ง กลับคอกยังไหวเลยโดยไม่ต้องบอกเลย ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เริ่มแห้งแล้วแพะ
อืม
ตั้งแต่เลี้ยงมาแพะ
ใช่
ประสบปัญหาเดียว
อืม
คือเรื่องปากเปื่อย รักษากันไปตามอาการ ฉีดยาปฏิชีวนะให้ รวมทั้งหมด ตัวหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าเข็มได้ ตอนนี้แผลก็แห้งแล้ว
มันเป็นตุ่มไม่ใช่มันตกตะเก็ด ตกตะเก็ดดำมาเลย
โอ้ยร้องเป็นมากน่ากลัว
นี่นี่
กลัวมันจะตายกลัวมันจะไม่รอด
ตกตะเก็ดดำแห้งหมดเลย
รักษาฟ้าจะหาย
ทาช่วยมันหน่อยได้ล็อกไวๆ
ตอนนี้ ไม่กลัวแล้ว เป็นเนี่ยคลิปเนี้ยเป็นคลิปเมื่อที่ผ่านมาเมื่อเดือนหนึ่งแล้ว
พอทายาก่อนไม่งั้นมันก็ห่วงจังเลย
ตอนนี้แพะทุกตัวในคอกก็หายหมดแล้ว
แดกเลยนี่ อืมอร่อย แดกเลยนี่ อืม
อะไรแม่เขาห่วง โอ้
ว่ายาเนี้ย
ดูแพ้มันไม่ใช่เหรอหรอก เริ่มแห้งอย่างแห้งแล้วนี่
อืม
ทายาไหมไอ้หนุ่ม
ฝั่งนี้
ทายาปะ
เทใส่ป่ะว่าจะเท เทซะเยอะๆเลย ว่าจะเทยังไงล่ะ
พอ
เท เอา
ต้องไปสเปรย์พ่นจะดี
เอาวะ
อืม
อีกประมาณ สองสามวันก็น่าจะหลุดแล้วสะเก็ดพวกนี้ สะเก็ดแผลแห้งแล้ว
อ่ะเติมสวยหายหน่อย
ปากไม่แดงแล้วตอนแรก เมื่อสองสามวันที่แล้วปากแดง โอ้ย มองไม่ค่อยเห็นมืดในคอก
ต้องรัดแบบหนีบเลยอะ หนีบแรงๆอะ
เท หมดยัง
หมดแล้ว
อืมหมดพอแล้ว
ซื้อแบบพ้นมา ทาลำบาก
ที่ขีดดอกไม้อะ
ร้านกิ่งมะขามให้แพะกิน เผื่อแพะที่กำลังท้องอยากกินของเปรี้ยวเหมือนคน ก็มาดูสองตัวแม่ลูกนี้นะ เป็น แม่แพะตัวแรกที่ซื้อมาเข้าฝูง ราคา สองพันห้าร้อย เริ่มก่อตั้งฝูงก็ตัวนี้เลยค่ะ ให้ลูกตัวแรก เป็นแพะตัวโปรด เพราะว่าการแสดงความรักต่อลูกของเขานั้นเป็นที่ประทับใจ เพราะว่าเขาจะเขาเคลียร์และอยู่ใกล้กันตลอดเวลา ไม่ว่าจะนอนตรงไหน ก็จะเหมือนกอดกันแบบนี้ ก็จะเขาเคลียร์กันแบบนี้ เป็นภาพที่น่ามองแล้วก็จะมองดูซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ประทับใจแล้วก็รัก เขาทั้งสองตัวนี้มาก ก็กะว่าจะเลี้ยงไปจนจะทั่งกระทั่งเขาแก่นะคะ ว่าซื้อมาก็ไม่แพงเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย เอง พามาดูคอกแพะของพ่อกับแม่
ตวงไปนอนอยู่นู้น
พ่อกับแม่วัยเจ็ดสิบแปดสิบแล้วค่ะ แพะเขาก็จะออกลูกแล้ว
วันมาเล็กก็เอาน้ำใส่ขวด เอา มาดูแม่เนาะ
แม่แพะตัวนี้ ทั้งแฝดนะคะ แต่ว่าตายไปตัวหนึ่ง ออกมาก็แข็งแรงแล้วค่ะ แม่เขานอนเบียดติดข้างฝา เจ้าของไม่ได้อยู่บ้าน พอกลับมาเขาก็อาการแย่แล้ว เพราะว่าโดนแม่ทับไว้เบียดติดข้างฝานานเกินไป ทำให้เขา อาการไม่ดีก็เลยต้องตายไป ออกมาแข็งแรงแท้ๆนะคะ เป็นตัวเมียทั้งคู่ด้วย เสียดายมากๆเลย นี่แหละค่ะ แม่แพะตัวเมื่อกี้นี้ ที่ออกลูกตอนใหม่ๆเขาออกลูกแฝดทั้ง
ใช่ลงตะคุบบอกต้องตัว ดูทุกเมีย
แฝดทั้งคู่นะคะ
บอกครับ
เป็นตัวเมียทั้งคู่
ด้วยดิ พากไปด้วย
เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตอนที่เขาออกลูกใหม่ๆ
โอ้ยแม่ โอ้ย
เมียคู่เลย
เจ้าของเขาก็จะดีใจมากๆเลย
เรียก
พูดตะกี้ก็มีรักคู่นี่
ค่ะ ที่ได้ตัวเมียทั้งคู่ หัวเราะดีใจใหญ่เลย
เลี้ยงแม่มันเลี้ยงมานี่
คนแก่เนาะ
ปล่อยกันแล้วใช่
รางวัลของเขา ที่เลี้ยงมา ได้ผลตอบแทนที่ น่าดีใจ
ต้องทำ
ก็จะดีใจประมาณนี้แหละค่ะ
ห้องอนุบาลทำไมหนัง ไม่ค่อยแข็งดีเลย
มาห้องเอาเนี่ยก็ไว้ครอบเนี่ยแม่
เออ
ห้าอะไรกันมัน
เออ
มันอยู่ได้
เนี่ยฮะไอ้ไอ้นั้นมากันเนี่ยแห้งนะ แห้ง
แห้งท้องอยู่อ่ะ
ต้องไปยักเตียงนั้นไหม